โอ้ บัวตองเจอข้าวเหนียวแล้วครับผมนี่นะครับผม เจอข้าวเหนียวแล้วบัวตองริ้วเลย ของเราเอาแล้ว ค่ะขอบคุณค่ะโอ้เอาสองเลยโอ้ เอาสองเลยบัวตองให้รางวัลได้รางวัลด้วยเออบัวตองเก่งมากนะครับคุณพ่อก็เลยให้รางวัลนะครับ จ้า อ่าขอหัวคุณพ่อหน่อยเด้อตอง อ่า ค่อยๆลูกช้าๆช้าๆ เจ๊ยืนรออยู่ด้านบนแล้วนะครับ หลบหลบเจ๊หลบหลบให้น้องขึ้นด้วย สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ อยู่กับบ้านทำงานนะครับผมพา น้องช้างของเรานะครับผมเดิน ทัวร์ในหมู่บ้านนะครับเลาะหมู่บ้านนะครับ ข้างหน้าก็เป็นน้องบัวตองนะครับผมตรงนี้ก็เป็นเจ๊เรานะครับ บ๊ายบาย ชมบรรยากาศในหมู่บ้านนะครับผมดูเด็กๆนะครับเห็นช้างแล้วโอ้ดูครับ ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นกันนะครับผม น้องตองก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับผมก็น้องต้อง ติดโซ่ก่อนนะครับผมน้องต้องติดโซ่เอาไว้นะครับผมเพื่อป้องกันอันตรายนะครับ โอ้ ก็ทีมงานของเรา เหงากันทั่วหน้าเลย คนซื้ออยู่ไหนเนาะ มีแต่คนซื้อมีแต่คนขายครับคนซื้อไม่รู้ไปไหนนะครับ มีคนบุชู ยังไงคนบุชู สู้ป่ะ ข้าวเหนียวมาแล้วข้าวเหนียวมาแล้วให้เลยจ้าให้เลย จ้าขอบคุณครับอ่ะจับดูจับดู อ่ะโชคหมันร่ำรวยครับ โอ้ บัวตองเจอข้าวเหนียวแล้วครับผมนี่นะครับผม เจอข้าวเหนียวแล้วบัวตองริ้วเลย นานๆจะได้เจอข้าวเหนียวนะครับสาวบัวตองของเราเอาแล้ว ค่ะขอบคุณค่ะโอ้เอาสองเลยโอ้ เอาสองเลย เจ๊หมื่นอดเลยครับ เจ๊หมื่นอดเลยครับผม เจ๊หมื่นอดเลยบัวตองเอาไปกินก่อนเลย บัวตองไม่แบ่งพี่เลยนะครับบัวตองน้องแบบว่า กำลัง กำลังเคยได้กินนะครับผมรีบเลยนะครับขอสองเลย มาแล้วเดี๋ยวเจหมื่นรอกิน กล่องใหม่นะครับผมว่ากล่องกล่องที่แล้วบัวตองเอาไปหมดเลยนะครับ เอาใหม่เอาใหม่
โอ้อันเมื่อนั้นเลยปั้นนั่น
อ่าใหญ่ๆเลยครับใหญ่ๆเลย ครับขอบคุณครับ อ่าโชคดีโชคหมานเด้อ
มันเหมือนแบบมันมาแล้ว
อ่ากินกล้วยนะครับกินกล้วยนะครับผม กล้วยมาฝากบัวตองอิ่มนะครับกินไม่ทันนะครับ ใส่เลย ครับเอาใส่เลยเดี๋ยวให้น้องเคาะหัวให้ด้วย
กลมลงกลมลงกล้องหัวอะไรครับกล้องหัวอะไรครับนั่งลงนั่งลง
อ่าดูครับผมตอง อ่าเคาะดีๆเคาะ
เออ
เอ้เคาะ
ดีแง่ส่งมันส่งมันลำด้วย
ครับ จ้าโชคดีครับ เจหมื่นขึ้นรถแล้วนะครับผมแต่น้องตอง น้องตองยังไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่าน้องตอง ยังเป็นนางเอกเลยวันนี้น้องตองนะครับ บัวตองกำลังเป็นนางเอกนะครับ เก่งมากเลยนะครับผมเกินคาดเลยนะครับผมถือว่าผ่านเลยนะครับผมกินกล้วยก่อนโอ้ กินกล้วยคำใหญ่เลย <laughs> ให้รางวัลให้พรด้วยนะครับผม <laughs> ก็เตรียมนี้ก็เตรียมตัวจะไปพักนะครับผม น้องตองกินกล้วยอยู่นะครับ
ป้าลูกก็ลูกไปอีก บ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับผมก็ก่อนที่จะออกไปพักนะครับผม ในเวลาออกไปพัก ตองตองก็ยังเป็นนางเอกอยู่นะครับผม ยังไม่ได้ขึ้นรถนะครับส่วนเจ๊ของเราขึ้นรถแล้วนะครับ เก่งมากเลยนะครับผมเกินคาดเลยนะครับ นี่ ไปต่อนะครับผมตองยัง ยังไม่ขึ้นรถนะครับผมเพราะว่า มีกล้วยอีกนะครับผมบัวตอง รอกินกล้วยก่อนนะครับผมก็มีผู้ใจดีเยอะแยะเลยนะครับผมวันนี้ตองอิ่มเลย ส่วนข้าวมือนี้กินเยอะแล้วนะครับผมบัวข้าวมือขึ้นรถรอนะครับ ข้าวมือขึ้นรถรอ ดูครับผมห่อมาด้วยเออ เฮ็ด นะครับผมบัวตองให้รางวัลได้รางวัลด้วยเห็นบัวตองเก่งมากนะครับคุณพ่อก็เลยให้รางวัลนะครับ จ้า อ่าขอหัวคุณพ่อหน่อยเด้อตอง อ่า อ่าโชคดีโชคดีครับผม ก็เก่งมากเลยนะครับผมบัวตอง อิ่มแล้ว รถกลับบ้านได้เลยรถไปที่พักนะครับ ค่อยๆลูกค่อยๆลูกช้าๆช้าๆ เจ๊ยืนรออยู่ด้านบนแล้วนะครับ หลบหลบเจ๊หลบหลบให้น้องขึ้นด้วย อัดเป็นปลากระป๋องเลย สองพี่น้องเรานะครับก็เตรียมตัวออกไปพักแล้วนะครับ ครับก็ได้เวลาไปพักแล้วนะครับผมชู ปิดจ็อบแล้ววันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คำหมื่นด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ